มีคุณลูกค้านะคะหลาย ๆ ท่านนะคะโทรเข้ามาสอบถามเดือนว่า ถ้าหากว่าเขาทำประกันสุขภาพวันนี้นะคะ แล้วก็พ้นระยะเวลารอคอยนะคะ แล้วไปตรวจเจอเกี่ยวกับโรคร้ายนะคะ หรือว่า ผ่าตัดเกี่ยวกับโรคร้ายต่างๆนะคะ ถ้าหากว่ามันยังไม่ถึง 2 ปีนะคะ บริษัทเขาจะให้ความคุ้มครองในค่ารักษาพยาบาลเราไหมนะคะ เดือนขออนุญาตยกเคสของลูกค้าของเดือนนะคะ ก็คือว่าคุณลูกค้าท่านนี้ได้ทำประกันสุขภาพกับเดือนนะคะ เมื่อประมาณกุมภาปี 67 นั่นเองนะคะ ทำจนพ้นระยะเวลารอคอย 120 วันแล้วนะคะ แล้วลูกค้าก็มีอาการนะคะ ปวดท้องประจำเดือนนะคะ แล้วก็ประจำเดือนมาผิดปกติมากนะคะ แล้วก็เลยไปพบคุณหมอให้คุณหมอดูอาการ พอคุณหมอดูอาการวินิจฉัยว่าตรวจเจอเนื้องอกในมดลูกนั่นเองนะคะ ต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดมดลูกออกเลยนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าก็ถามเดือนว่าสามารถเคลมได้ไหม เดือนก็บอกว่า โรคที่คุณลูกค้าเป็นอยู่ คุณลูกค้าเคยไปตรวจรักษาที่อื่นมาไหม ถ้าคุณลูกค้าไปตรวจรักษาที่อื่นมา หรือมีประวัติในการเข้ารักษาอันเนื่องสืบโยงมาเกี่ยวกับโรค ที่ตรวจเจอเนื้องอกในมดลูกเนี่ยค่ะ บริษัทเขาก็จะไม่จ่าย ถือว่าคุณลูกค้าปกปิด แต่คุณลูกค้าบอกเดือนว่าเขาไม่เคยไปตรวจเจอที่ไหน แล้วเขาก็ไม่เคยเข้ารักษาที่ไหนนั่นเองค่ะ เดือนก็บอกว่าถ้าไม่ตรวจเจอที่ไหนรักษาที่ไหนบริษัทนะคะเขาก็จะให้ความคุ้มครองนะคะ และทีนี้คุณลูกค้าก็เข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะ บิลค่ารักษาพยาบาลจะอยู่ที่ 103,000 กว่าบาทนั่นเองนะคะ แต่พอที่จะเคลมบริษัทนะคะเขาให้คุณลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อนนะคะสำรองจ่ายที่นี้คือบริษัทเขาต้องการที่จะตรวจเช็คก่อนว่า ในโรคเนื้องอกที่มดลูกเนี่ยค่ะที่คุณลูกค้าเป็นเนี่ยลูกค้าไม่ได้เป็นมาก่อน หรือเปล่านะคะเขาต้องการตรวจสอบรายละเอียดก่อนเขาก็เลยให้คุณลูกค้านะคะสำรองเงินจ่ายไปก่อนนั่นเอง พอคุณลูกค้าสำรองจ่ายเงินไปแล้วเขาก็นำเอกสารทุกอย่างเอามาให้เดือนนะคะทำเรื่องเคลมค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เคลมเรื่องเงินชดเชยนะคะรายได้ให้กับคุณลูกค้า บริษัทเขาใช้เวลาตรวจสอบอยู่ประมาณ 45 วันทำการนั่นเองนะคะ ก็มี SMS ส่งเข้ามาหาเดือนว่าบริษัทอนุมัติในเรื่องของเงินชดเชยรายได้ให้กับคุณลูกค้าแล้วนะ แล้วก็จะทำเป็นเช็คนะคะส่งให้คุณลูกค้าเลย ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่คุณลูกค้าสำรองจ่ายมาแสนกว่าบาท บริษัทก็คืออนุมัตินะคะ แต่จ่ายมาอยู่ที่9ประมาณ 98,000 กว่าบาทนั่นเองนะคะ อีก 5,000 เป็นผู้ป่วยนอก ซึ่งคุณลูกค้านะคะไม่ได้ ซื้อไว้นั่นเองนะคะ สรุปเคสนี้นะคะคุณลูกค้าเขาไม่ได้มีประวัติในการที่จะไปรักษาที่อื่นมาก่อนที่จะมาทำประกันเลย เขามาตรวจเจอหลังจากที่เขาทำประกันแล้ว บริษัทเขาก็เลยนะคะอนุมัติค่ารักษาทุกอย่าง เงินที่ สำรองจ่ายไปคุณลูกค้าก็ได้คืนมา เกือบทั้งหมดนั่นเองนะคะ ยกเว้นผู้ป่วยนอกที่คุณลูกค้าไม่ได้ซื้อไว้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือว่าถ้าหากนะคะเราทำประกันสุขภาพแล้วนะคะ แล้วมันพ้นระยะเวลารอคอยตรวจเจอโรคอะไรนะคะ ถ้าหากมีการสำรองจ่ายไปก่อนนั่นหมายความว่าบริษัทเขาจะไปขอตรวจดูโรคที่คุณเป็นมาก่อนนะคะ ถ้าเป็นโรคร้าย แต่ถ้าไม่เป็นโรคร้ายเราก็สามารถที่จะเคลมประกันได้เลยทันทีนั่นเองนะคะ